สวัสดีครับวันนี้วันที่ 28 มิถุนายน 2566 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันชนนะครับ จากยี่ห้อ CCHAND นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ทำของแต่งมาสำหรับรถสเกลได้อย่างสวยงามนะครับแล้วก็ ปราณีตนะครับบรรจงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกันชนหลังนะครับของ รถ 4Runner นะครับของตัวนี้บอดี้ตัว 4Runner นะครับของ Toyota นะครับ ของยี่ห้อ RC4 นะครับ กันชนนี้ก็ใช้กับแชสซี TF2 นะครับ ก็จะพอดี อันนี้เนี่ยทำสี ด้วย การอโนไดซ์นะครับสีดำนะครับแล้วก็วัสดุของมันก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ในนี้จะประกอบด้วย1ก็คือกันชนหลังนะครับ2ก็คือตัว ที่ยึดยางอะไหล่นะครับ3ก็คือตัวบันไดกับตัวที่ใส่ถังน้ำมันสำรองนะครับซึ่งเป็นทั้งหมดนี้เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับอลูมิเนียม แข็งแรงมากนะครับน้ำหนักทั้งหมดนี้ก็ประมาณ264นะครับ264 267 กรัมนะครับตัวนี้ ก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ สำหรับตัว อันนี้เนี่ยเห็นจากในรูปเนี่ยก็เลยเห็นมันสวยนะครับก็เลยสั่งมาเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยในรถเนี่ยในรูปของ RC4 เนี่ยเขาใส่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้รถเนี่ยกลายเป็นรถที่คือรถโดยปกติ 4Runner เนี่ยพอไม่มีของแต่งก็จะดูเป็นรถบ้านๆนะครับแต่ว่าพอใส่ของแต่งอย่างบันไดข้างหรือว่าตัวกันชนหลังเข้าไปเนี่ยก็จะมีความเป็นออฟโรดนะครับสวยงามนะครับ CCHAND ก็เลยออกตัวนี้มานะครับซึ่ง ดูแล้วแบบว่าสมบุกสมบันนะครับบันไดแล้วก็ ตัวบานพับเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีบานพับสำหรับติดตัวยางอะไหล่เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเวลาถ้าเกิดเราจะเปิดกระบะท้ายฝากระบะท้ายลงมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดตัวบานพับที่ติดยางอะไหล่เนี่ยออกไปได้นะครับแล้วเราค่อยเปิดบานพับตัวฝาท้ายลงมานะครับก็ สวยงามแล้วก็เหมือนจริงนะฮะสวยสมจริงนะครับ อันนี้ก็คือรหัส VVV-C0743 นะครับ ราคา 4,590 บาทนะครับ ผลิตภัณฑ์จาก CCHAND นะครับ ก็ทำให้รถเราเปลี่ยนลุคไปนะครับ จากรถที่ดูเรียบๆนะครับ เหมือน 4Runner นะครับ Toyota ลิขสิทธิ์ ของ Toyota นะครับ ก็กลายถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนให้เป็นลุคของรถออฟโรดเข้าป่าเนี่ย ก็ตัวนี้ก็ เหมาะเลยครับ พอใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บต่อไปก็จัดกันชนหน้าแล้วก็พวก บันไดข้างนะครับเดี๋ยวเราจะเอาบันไดข้างมา แล้วก็มี rack ก็มีนะ rack หลังคานะครับของ 4Runner โดยเฉพาะนะครับ อันนี้เนี่ยในถุงเนี่ยก็จะมีให้ตัวน็อตมาด้วยนะครับ มีน็อต ขนาด M1.6 M2 M2 M3 M4 นะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับ เป็น สำหรับยึดจุดต่างๆ ให้อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ สวยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยความยาวผมวัดดูก่อนว่าความยาวของกันชนนะครับ เผื่อว่าท่านจะไปใส่รุ่นอื่นนะครับ 19 เซนนะครับ 19 เซน ก็คือสุดนี่ถึงสุดนี่นะครับ 19 เซน แล้วก็ตัวยึดนะครับ ตัวยึดกับแชสซีเนี่ยก็ประมาณก็ 9 เซนนะครับ ตัวนี้ตัวยึด เผื่อว่าใครไม่มี 4Runner หรือว่ามีตัว body แบบอื่นเนี่ย ก็ลองไปวัดดูแชสซีของเรานะครับว่า มันพอจะใส่ได้ไหมเพราะว่ามันสวยจริงๆนะเนี่ย ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามชม 5 ช่องทางของเรานะของเราก็มี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับ ผมเอกครับ สวัสดีครับ